สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของเสือเพิกชุมแพทุกท่านนะคะ ค่ะ เรามารับชมช่างเนาะตอนนี้ช่างก็ถึงขั้นตอนการ ขัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเนี่ย ติดกระดาษเรียบร้อย
เก็บรายละเอียดนิดน้อย
ตอนนี้เตรียม
ที่พ่น
ค่ะสายเอ็มก็ไปเอาสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพิ่งมาถึงเลย
มันเป็นรอยสะเก็ดหินไงแล้วก็เลยเก็บให้เขาไปเลย
ตรงไหนคะ
เป็นจุดจุดจุดมันโดนสะเก็ดหิน
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะ สวยแต่นี้ซ่อมมานะนะครับซ่อมครึ่งเดียวนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
คุยกับลูกค้าแล้วนะ ลูกค้าไปเบียดมาแล้วแตกนะครับ แตกตรงตรงนี้เลย
อืมใช่ค่ะ เพราะว่า ช่างเพิกทำการเชื่อมเนาะ
เชื่อมให้เรียบร้อยแล้ว
เชื่อมตรงนี้ให้นะคะ
แล้วก็โพสีอะไรนี่มันเป็นสะเก็ดหิน
ค่ะ
นะ
แล้วก็โป๊ไฟเบอร์แล้วก็โป๊อะไรให้
ถ้ามากล้องกล้องมาใกล้ๆ นะมันจะเห็นเป็นรูเป็นรูเห็นไหมครับ
เห็นชัดเลยค่ะใช่ค่ะ
อ่าเนี่ยเป็นสะเก็ดหินเนี่ยนะ
เห็นชัดมากค่ะ
มันต่อเนื่องก็เลยเก็บให้ให้เลยจริงๆจะซ่อมเอาแค่นี้ก็ได้ นะครับแต่อยาก
ค่ะ
แถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับผม
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันสวยอยู่ตอนท่อนหนึ่งแล้วตอนนั้นเป็นมันก็ดูน่าเกลียดนะ
อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะมันจะสวยอยู่แค่นั้นนิดๆหน่อยๆอันไหนเราแถมให้ก็ได้ก็แถมกันนะครับ
ใช่
เพื่อไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะ นี่นะ แถมไปแถมนะครับ การพ่นกันละ
โอเคค่ะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเรามาดู ช่างพ่นเนาะ เดี๋ยวจะให้คลิปต่อเนื่องเลยค่ะ